สวัสดีครับ สวัสดีคุณป้อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ ปิ๊กมาปะกั๋นแหมแล้วนะฮะ หม้อทอดไร้น้ำมันอันเนี้ยของอาโคนาติกเปิ้นหื้อมานี่นะ โอ้ ใจ๊เจื้อขนาดอะนะครับ มีคนถามว่า หม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อหยังนะครับ อาโคนาติกนะครับ เปิ้นหื้อมาขนาด 6 ลิตร ใหญ่แต๊นะ ทอดป๋าทอดไก่ได้เป๋นตั๋วนะครับ วันนี้มันมืดๆ ซุมๆ ซิมๆ เนาะ มันเข้าหน้าฝนละ แล้วก็ช่วงนี้เปิ้นประกาศว่าไปไหนบ่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเยียะกับข้าวอยู่ตี้บ้านดีตี้สุดนะครับ ไปแอ่วก็บ่ได้ ไปร้านอาหารตี้ไหนเปิ้นก็หื้อซื้อปิ๊กมากิ๋น แล้วก็จ๋ำกัดเวลาตวยเนาะ เพื่อป้องกั๋นการระบาดของโรค อันนี้เฮาก็ฮู้กั๋นดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีเมนูง่ายๆ นะครับ อากาศมันก็เป๋นใจ๋ เฮาก็ชอบกิ๋นกาแฟนะครับ ผมเป๋นคนชอบตี้ว่าต๋อนเจ๊าก็ตื่นมาเป๋นคนแรกเลยนะของบ้านนะครับ มาเตรียมกับคงกับข้าวหื้อเมียหื้อลูกนะครับ เสร็จแล้วก็นั่งกิ๋นกาแฟ สไลด์โทรศัพท์มือถือดูข่าวสารบ้านเมืองอย่างไปเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเมนูง่ายๆ ตี้คุณแม่บ้านจะเยียะหื้อแม่บ้านกิ๋นก็ได้นะ หรือว่าทำหื้อละอ่อนกิ๋นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันง่ายแต๊ๆ มันก็มีขนมปังบ่ได้นะครับ ขนมปังผมจะเอามาพันไส้กรอกนะครับ แล้วก็ไส้ตังในอะ แล้วแต่ใผจะใส่ก็ได้เด้อนะครับ อุปกรณ์มันก็บ่มีหยังมานักนะ มาผ่อกั๋นเนาะ ว่าผมใส่หยังพ่องนะ อันแรกก็จะเป๋นขนมปังเนาะ ขนมปังเป๋นขนมปังมีขอบก็ได้ แล้วเฮาเอามาตัดขอบ แต่ผมซื้อแบบไร้ขอบมานะครับ แล้วก็ไส้กรอกนะครับ อันนี้ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ ผมก็จะมีซอสมะเขือเทศ มีเกลือนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป๋นมาการีนเด้อ ถ้าใผมีเนยจืดเนยเค็มก็จะใจ๊ก็ได้นะครับ ถ้าใส่เนยเค็มก็บ่ต้องใจ๊เกลือนะ ที่จริงผมอยากได้งาตวยนะ งาขาวเนี่ยเอามาโรย แต่ว่าผมเซาะบ่ปะนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำต่างๆ ส่วนอันนี้ <laughs> แก่นครกนะครับ ประโยชน์ของมันจริงๆ ก็คือเอาไว้ต๋ำน้ำพริกนะฮะ อันที่สองผมก็จะมาบดขนมปังนะครับ มันมนดีอะนะ ใจ๊หลายรอบละ มาบดขนมปังให้มันเป๋นแผ่นเรียบๆ นะครับ ประโยชน์แอบแฝงของมันอย่างนึ่งก็คือเป๋นอาวุธของภรรยา <laughs> ไว้บุบสามีนะ ถ้าอู้บ่ฮู้เรื่องนะ ถ้าฟังบ่ฟังนี่มันเจอแน่ๆ <laughs> อู้เล่นเด้อนะ ชี้โพงหื้อกระรอก เดี๋ยวมันจะมาฟาดผมแตน เอา มีเต้าอี้นะครับ ไปเยียะกั๋นดีกว่า อู้นัก เดี๋ยวเอาขนมปังออกมาก่อน ไส้กรอกเฮามีห้าอันเนาะ ก็เอาออกมาห้าแผ่นนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอามาบดเนาะ นี่วิธีบดมันก็ ง่ายๆ บดให้มันเป็นแผ่นแบนๆ จะอี้นะครับ บัดถ้าซื้อไม้ที่บดขนมปังเลยเนาะ นี่ แบนละ โอเค อันสุดท้ายนะครับ อ่ะ หมดหน้าที่ของสากโคกละนะฮะ ถ้าได้อันนี้หมดแล้วเนาะ เราก็จะมา ทาด้วย เนยจืดเนยเค็มหรือมาการีนนะครับ แล้วแต่ไผ่จะมีเด้อ ของผมมีมาการีนไปซ่อนในตู้เย็นมาปะ ไข่ชอบนัก ไข่ชอบกับไส้นัก ไข่บะค่าชอบกับไส้น้อยๆนะครับ อ่ะ และอันนี้เป็นเกลือนะครับ เกลือป่นนะ ผมอยากให้มันมีรสชาติเค็มนิดๆไปได้นะครับ ผมก็เลยใส่เกลือป่นไป แล้วก็สุดท้ายเนาะ มันก็จะเป็น ซอสมะเขือเทศ ทาบางๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกนะครับ โอ้ ตัดบะปูด ตัดจะได้ตัดบะปูด <laughs> เราก็จะ ม้วนจะอี้เลยนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งอัน ที่จริงถ้ามันมีแบบ มีงาขาวอะ ใครจะเอามาโรยก็ได้นะ หรือว่าใครมีแบบ ไข่แดงอะเอามาทาก็ได้ครับ มันจะทำให้สีเหลืองสวยขึ้นขนาด อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำนี่ให้หมดเด้อ ลักษณะของมันก็จะได้แบบอี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วเนาะ ถ้าเป็นขนมปังแบบอี้นี่เราบ่ต้องรองด้วยกระดาษไขอย่างก็ได้นะครับ มันบ่ติดแน่นอน ขอมาอัน เอาเกิ่งๆกลางเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้สุกทั่วเนาะ โอเค ผมจะใช้อุณหภูมิ 180 องศานะครับ แล้วก็ เวลาแค่ประมาณ 5 นาทีเนาะ อ่ะ ลองพอก่อน ครบเวลาแล้วขอพอกันเด้อ ป๊าบ โอเค ปกติผมใช้เวลาอบขนมปังเนี่ยจะประมาณ 5 นาทีเนาะ ผมปอตะอี้ก่อนเด้อ อันนี้ระวังฮ้อนนะครับ ควรมีที่คีบเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขนมปังปันไส้กรอกพร้อมกับกาแฟตอนเช้ามา เดี๋ยวจะมาจิ้มมือพอ เสร็จไปแล้วง่ายกันเนาะทำง่ายขนาดอะแต่ว่าลามมันลามทำเรื่องเด้อ <laughs> อันนี้ไปจิ้มกับคนเดียวเด้อ ได้อยู่เด้อนี่นะ ถ้ามีงา มี ไข่มันก็จะหอมกว่านี้หน่อยนะครับ มันก็จะออกแบบมันๆนะครับ โอ้เหมาะกับกาแฟแดะ นะครับ ลองเอาไปเนี่ยดูเป็นของทานเล่นก็ได้นะครับเอากินกับกาแฟกับอี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวตัวเนอร์นะครับ และสุดท้ายนี้จะไปลืม แกนโคกเอามาบดได้ประโยชน์ของมันคือตำน้ำพริกเอามาบดได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมประโยชน์แฝงคือไม่บูบหัวสามี <laughs> ไปละ อูนักนะครับ สวัสดีครับ